ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเนหมีบทที่2ข้อที่8บันทึกว่าและพระราชสารถึงอาสาบเจ้าพนักงานป่าไม้หลวงเพื่อเขาจะได้ให้ไม้แก่ข้าพระบาทสำหรับวงกบประตูป้อมยามของพระนิเวศและกำแพงเมืองและสำหรับบ้านที่ข้าพระองค์จะได้เข้าอาศัยพระราชาประทานให้ตามที่ข้าพเจ้าทูลขอเพราะพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าในพระวจนะตรงนี้เนี่ยเอามาประยุกต์สำหรับชีวิตของเราในเรื่องของการสร้างกำแพงให้กับครอบครัวนะคะเป็นการสร้างกำแพงให้กับครอบครัวประการที่1นะคะเมืองทุกเมืองเนี่ยต้องมีกำแพงเพื่อป้องกันการโจมตีของข้าศึกและศัตรูครอบครัวของเราก็เช่นเดียวกันจำเป็นจะต้องมีกำแพงเพื่อที่จะป้องกันการโจมตีจากผีมารซาตานแล้วก็ศัตรูของเรานะคะในประการที่2นะคะเราควรจะสร้างกำแพงให้กับครอบครัวของเราด้วยการอธิษฐานล้อมรั้วครอบครัวของเราด้วยคำอธิษฐานนะคะพ่อแม่อธิษฐานเผื่อลูกสามีภรรยาอธิษฐานเผื่อกันและกันนะคะแล้วก็ในประการที่3ค่ะเราควรสร้างกำแพงให้กับครอบครัวของเราด้วยความเชื่อนะคะล้อมรั้วครอบครัวของเราไว้ด้วยความเชื่อในทางของพระเจ้าความเชื่อเนี่ยเป็นป้อมปราการที่จะสามารถทำให้เรายืนหยัดต่อสู้กับสิ่งต่างๆได้นะคะถ้าในครอบครัวของเรามีความเชื่อที่สูงพอเนี่ยเราจะสามารถต่อสู้แล้วก็ต่อต้านในวันที่ชั่วร้ายได้แล้วก็ในประการที่4นะคะ เราจะต้องสร้างกำแพงให้กับครอบครัวของเราด้วยความรักท้ายที่สุดแล้วความรักสำคัญที่สุดความรักใหญ่ที่สุดและความรักก็ทรงพลานุภาพมากที่สุดนะคะในครอบครัวของเราถ้าครอบครัวของเราแข็งแรงด้วยความรักเนี่ยภัยภายนอกจะไม่สามารถทำอันตรายคนในครอบครัวของเราได้เลยให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่พระองค์ต้องการให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างกำแพงล้อมรั้วให้กับครอบครัวของเราด้วยความเชื่อด้วยความรักและด้วยคำอธิษฐานขอให้ครอบครัวของเราปลอดภัยจากการโจมตีของผีมารซาตานขอให้ครอบครัวของเราได้มีความเข้มแข็งและก็มั่นคงในทางของพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรนะคะ